ครอบครัวของนางอ้อที่ใช้ชีวิตอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง คนในครอบครัวประกอบไปด้วย สามีของเธอและแม่สามี ซึ่งตัวของอ้อเองนั้น เธอเป็นหญิงวัยกลางคน ที่เพิ่งจะแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ไม่นานนัก หญิงสาวชอบใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่ชอบความลำบากตรากตรำแต่อย่างใด เธอถูกพ่อและแม่เลี้ยงดูมาอย่างตามใจ จนตัวของหญิงสาวได้แต่งงานออกจากเรือนมา เธอก็ยังคงติดนิสัยส่วนตัวมาจากบ้าน ใช้ชีวิตคู่กับสามีของเธอด้วยเช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น สามีของเธอก็เข้าใจ และตามใจนางอ้อมาโดยตลอด
อ้าว เลิกงานกันมาแล้วล่ะสิ มาเร็ว แม่ทำกับข้าวไว้ตั้งเยอะแยะมากมาย มากินพร้อมกันสิลูกๆ
ลูกชายและลูกสะใภ้ก็นั่งลงที่โต๊ะกินข้าวพร้อมกันอย่างเหน็ดเหนื่อย วันนี้ทั้งสองช่วยกันทำงานอย่างหนักตั้งแต่ที่นางอ้อย้ายมาอยู่ สามีก็ไม่อยากให้ภรรยาไปทำงานไกลหูไกลตา นี่คุณ ฉันไม่อยากทำงานนั้นแล้ว งานอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อย ฉันว่านะ งานเก่าของฉันยังดีกว่าเสียอีก คุณจะให้ฉันย้ายมาทำงานกับคุณทำไมกัน
ก็ผมไม่อยากให้คุณทำงานไกลหูไกลตานี่ เราสองคนแต่งงานกันแล้ว ทำงานอยู่ใกล้ๆกันมันก็ดีอยู่แล้วนี่นะ
แต่งานของคุณมันไม่เหมาะสมกับฉันเลยนะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันขออยู่บ้านสบายๆจะดีกว่า
จะออกจากงานเหรออ้อ แม่ว่านะ ลองทำไปก่อนไหมลูก ไม่เสียหายนะ อีกอย่างทำงานที่เดียวกันกับสมรักก็ดีเสียอีก หากใครรังแก หรือไม่หวังดีด้วย สมรักจะได้คอยปกป้องหนูนะลูก
คุณแม่ไม่ได้เป็นคนทำงาน คุณแม่จะรู้ได้ยังไงล่ะคะ มันไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนหรอกค่ะ แต่มันเหนื่อย หนูทำไม่ไหวหรอกนะคะ ลูกชายเข้าข้างภรรยาของตนเป็นตุเป็นตะ ไม่ว่าภรรยาจะพูดอะไร ลูกชายก็เข้าข้างเสมอ ผู้เป็นแม่จึงไม่ได้คิดอะไรมากนัก ในเช้าวันใหม่ ผู้เป็นแม่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า รวมถึงลูกชายของตนเอง นายสมลักษณ์ ก็กำลังจะเตรียมตัวไปทำงาน ส่วนลูกสะใภ้ก็ยังคงนอนหลับอย่างสุขกายและสบายใจ
แม่ครับ อ้อกำลังนอนหลับอยู่ แม่อย่าไปปลุกเธอนะครับ เดี๋ยวเธอจะหงุดหงิดเอา หรือว่าแม่จะออกไปซื้อของมาทำกับข้าวไว้ก็ได้นะครับ จ้า ไม่ต้องห่วงนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ดูแลตัวเองได้ ตั้งใจทำงานนะลูก
พอพูดจบลูกชายก็ได้นำกระเป๋าแล้วก็ขับรถออกไปทำงานทันที ส่วนมารดาก็เดินออกไปจ่ายตลาด ซื้อของมาทำกับข้าวให้กับลูกสะใภ้ได้กิน และซื้อของตามประสาของแกที่เคยทำเป็นประจำนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปเกือบเที่ยง ผู้เป็นมารดาก็เพิ่งกลับมาถึง และสังเกตว่าบ้านเงียบสงบอย่างมาก ลูกสะใภ้ของเธอยังไม่ตื่นจากที่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้น เธอจึงเข้าไปทำอาหารไว้รอลูกสะใภ้เผื่อว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะหิว อ้าวคุณแม่ กำลังทำอาหารหรือคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูนั่งรอ แม่รีบๆทำนะคะ หนูหิวมากเลย
อีกประเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วอ้ออยากมาช่วยแม่หรือไม่ล่ะ จะได้เสร็จเร็วๆนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
อ๋อ ไม่ดีกว่าค่ะคุณแม่ เกิดมาทั้งชีวิตหนูไม่เคยทำอาหารเลย หนูกลัวว่าจะเพิ่มภาระให้คุณแม่เปล่าๆนะคะ หนูขอนั่งรออยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะคะ เมื่อได้ยินคำพูดของลูกสะใภ้ มารดาก็ก้มหน้าก้มตาทำอาหารต่อไป ตั้งแต่วันที่อ้อออกจากงานอยู่บ้านเฉยๆ หญิงสาวก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านอย่างสบายใจเฉิบ งานบ้านไม่ช่วยทำอะไร เสื้อผ้าไม่เคยซัก หรือแม้กระทั่งช่วยแม่ย่าทำกับข้าวก็ไม่เคย เธอเพียงคิดแต่ว่า เธอเป็นสะใภ้ที่แต่งงานมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอจะต้องได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย จนนานวันเข้า นางอ้อเธอก็ไม่ได้เกรงใจแม่สามีเลยแม้แต่น้อย วันหนึ่ง แม่ของนายสมรักเกิดล้มป่วยขึ้นมาตามประสาของคนแก่จึงไม่ค่อยมีแรงลุกขึ้นมาทำงานบ้าน และทำกับข้าวกับปลาสักเท่าไหร่นัก
วันนี้ทำกับข้าวกินเองนะลูกนะ แม่รู้สึกว่าปวดหัว เมื่อยตามเนื้อตามตัว แม่คงจะลุกไม่ไหวนะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่คะคุณแม่ คุณแม่ไม่ทำเดี๋ยวหนูก็ไปซื้อกินข้างนอกก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ก็นอนพักเถอะนะคะ หรือถ้าคุณแม่ไม่ไหว ก็รอพี่สมรักกลับมาพาคุณแม่ไปหาหมอก็แล้วกันนะคะ หนูจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนิดหน่อย นานๆทีจะได้เจอกันนะคะ พอพูดจบ อ้อก็รีบลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า อีกทั้งประพรมน้ำหอมอย่างดี แต่งหน้าแต่งตาสวยงาม สะพายกระเป๋าใบหรู เธอออกไปหาเพื่อนในทันที จนตกเย็น นายสมรักเลิกงานกลับมาบ้าน และเห็นว่าผู้เป็นแม่ของตนกำลังนอนซม ซึ่งอยู่ในอาการป่วย ไข้ขึ้นสูง ถึงขนาดไม่มีเรี่ยวแรงในการพูด
แม่ครับ แล้วอ้อไปไหน
คำถามแรกที่ตนเอ่ยถามผู้เป็นแม่ หลังจากกลับมาจากทำงาน จนไม่ได้สนใจว่าแม่จะป่วยอยู่บนเตียง
เธอก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนนั่นแหละลูก อีกเดี๋ยวก็คงจะกลับ อ้าว แล้วทำไมแม่ไม่ห้ามเธอไว้ล่ะครับ ถ้าหากว่ามีผู้ชายเข้ามาเกาะแกะจะทำยังไง อ้อไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นหรอกนะลูก อีกอย่างเธอก็แต่งงานแล้ว เธอจะไปสนใจชายอื่นทำไม สมรักพาแม่ไปหาหมอหน่อยได้หรือเปล่าลูก
หลังจากพูดคุยกันเสร็จ สมรักก็ได้พยุงพาแม่ไปขึ้นรถ รีบพาไปโรงพยาบาลทันที แต่ด้วยอาการไม่เต็มใจสักเท่าไหร่นัก ในใจของชายหนุ่มใจจดใจจ่ออยากจะไปรับภรรยาให้กลับบ้านเต็มแก่ จนเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้ว นายสมรักก็ได้ปล่อยแม่ไว้ และแม่ก็เดินเข้าโรงพยาบาลอยู่เพียงลำพัง ส่วนนายสมรักก็รีบไปตามภรรยา
อ้อ ทีหน้าทีหลังจะไปไหนมาไหนบอกผมก่อนสิ ถ้าไม่บอกแบบนี้ ผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณไปอยู่ที่ไหน แล้วคุณมีคนอื่นหรือเปล่า
นี่คุณ ฉันแต่งงานเข้าบ้านคุณ ไม่ได้เข้ามาให้คุณคอยบังคับบงการชีวิตฉันหรอกนะ ฉันจะทำอะไร ทำไมจะต้องบอกคุณด้วยเล่า เมื่อสองสามีภรรยากลับถึงบ้าน ทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกัน เนื่องจากว่าพูดคุยกันไม่เข้าใจ เพราะความหึงหวงของนายสมรักมากเกินไป บางทีก็ทำให้อ้อรู้สึกอึดอัด เพราะสมรักมักจะบังคับอ้อไม่ให้ไปไหนมาไหน เธอไม่มีชีวิตที่อิสระ
ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะอ้อ คุณเปลี่ยนไปนะ คุณแต่งงานแล้ว เราเป็นสามีภรรยากัน คุณจะไปไหนมาไหนต้องรายงานผมสิ ถ้าไม่อย่างนั้น เราจะมีสถานะสามีภรรยากันเอาไว้ทำไม
ทั้งสองมัวแต่ถกเถียงกันกว่าจะไปรับผู้เป็นแม่ จนเวลาผ่านไปค่อนข้างจะดึกแล้ว ในขณะนี้ผู้เป็นแม่ก็ได้แต่นั่งรอให้ลูกชายไปรับกลับบ้าน จนเมื่อเขานึกได้ ชายหนุ่มจึงรีบขับรถไปด้วยความหงุดหงิดในเช้าวันใหม่ ทุกคนตื่นมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่บรรยากาศในบ้านค่อนข้างจะอึดอัด เพราะสมรักตื่นมาแต่เช้า และก็รอดูว่าเธอจะออกไปไหน ทั้งคู่ไม่ได้เอ่ยปากพูดคุยกันตั้งแต่เมื่อวานที่มีปากเสียงกัน ผู้เป็นแม่รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่หงุดหงิดและอึดอัดของลูกชายและลูกสะใภ้
จะออกไปไหนอีกหรือ แต่งตัวสวยเชียวนะ ประพรมน้ำหอมฉุนเชียว เธอแต่งงานเข้าบ้านนี้แล้ว ยังจะเข้าสังคมอีกหรือไง เกรงใจฉันบ้างสิ ฉันเป็นสามีเธอนะ
อะไรของคุณอีก ตื่นเช้ามาก็เอ่ยปากแต่จะทะเลาะกัน ฉันไม่ได้ออกไปไหน ฉันก็แค่แต่งตัวสวยๆ ประพรมน้ำหอม ตามนิสัยของฉัน แล้วนี่คุณไม่ไปทำงานหรือไง
ไม่ไปหรอก ผมจะคอยแอบจับตาดูคุณว่าคุณไปเที่ยวไหนอีกหรือเปล่า
มันจะมากเกินไปแล้วนะ ฉันเป็นภรรยาของคุณ จะไม่มีอิสระเลยเหรอ คุณทำแบบนี้นอกจากจะเสียการเสียงานแล้ว คุณยังไม่เห็นจะได้อะไรดีขึ้นมาเลย
คุณยังต้องการอิสระอะไรอีก แต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว คุณมีหน้าที่ต้องเชื่อฟังสามีเท่านั้น คุณต้องคอยทำงานบ้านต่างๆ แต่คุณกลับไม่เคยทำอะไรเลย วันๆเอาแต่จ้องจะออกไปสังสรรค์ หาคนโน้นคนนี้ หาผู้ชายอื่นอย่างนั้นหรือ ทำไมคุณถึงเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักพอเลย คุณไม่ใช่สะใภ้ที่สูงส่งอะไร ทำไมถึงต้องตามใจคุณด้วย
คำพูดของนายสมรักที่โกรธเคืองตั้งแต่เมื่อวานได้พูดออกมาโดยไม่ได้คิด ก็ยิ่งทำให้อ้อรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เธอรู้สึกเสียใจกับคำพูดของสมรัก เธอเพียงแค่อยากจะออกไปพบปะกับเพื่อน และใช้ชีวิตของตัวเองบ้าง ในใจของหญิงสาวไม่ได้เคยคิดจะนอกใจสามีเลยแต่อย่างใด แม้เธอจะไม่เคยช่วยทำงานบ้าน แต่อย่างน้อยหญิงสาวก็ไม่เคยคิดจะนอกใจอย่างที่สามีพูด และผู้เป็นแม่ก็ยืนดูลูกชายและลูกสะใภ้ที่มีปากเสียงกัน จนระยะเวลาผ่านไปก็ไม่สามารถทนดูได้อีกแล้ว
สมรักใจเย็นๆก่อนสิลูก แม่ว่าลูกพูดเกินไปนะ อย่าเอาความหึงหวงของตัวเองมาทำให้เสียการเสียงานเช่นนี้ สมรักเองก็ขี้หึงขี้หวงเกินเหตุ อ้อเธอไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกนะ เธอแค่ชอบสังสรรค์พบปะกับเพื่อนๆ จะให้เธออยู่แต่บ้านอย่างเดียวมันก็น่าเบื่ออย่างว่านะ แม่ไม่เคยอยากจะให้อ้อเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือช่วยงานครัวเลย แม่เองก็สามารถทำได้ เพราะแม่เข้าใจว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อ้อเธอแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านของเรา ใช่ว่าจะต้องตามใจเธอ หรือตามคำสั่งของเธอ เธอเองก็เป็นคนเช่นนั้น คนเรานะ ถึงจะเป็นสามีภรรยากัน มันก็ต้องรู้จักมีขอบมีเขต ต้องเว้นช่องว่างให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกันบ้างสิลูก ชีวิตคู่ถึงจะอยู่รอด คนหนึ่งเป็นไฟ คนหนึ่งก็ต้องเป็นน้ำ
คำพูดของแม่สามีในครั้งนี้ทำให้อ้อรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เธอช่างโชคดีที่ได้แต่งงานมาอยู่บ้านสามีที่มีผู้เป็นแม่จิตใจดี
ฉันเข้าใจแล้วจ้ะแม่ สิ่งที่แม่พูดมามันถูกและเป็นความจริงทั้งหมดเลยจ้ะ ฉันแค่อยากจะออกไปเจอเพื่อนๆ ไม่ได้อยากจะออกไปทำอะไรอย่างที่พี่สมรักเข้าใจ ฉันเองก็รู้ตัวดี ว่ามีสามีแล้วไม่เคยคิดจะนอกใจหรือทรยศหักหลังอะไรเลย แม่คะ ขอบคุณแม่นะคะ ที่เข้าใจหนู และหนูต้องขอบคุณแม่อีกครั้ง ที่ไม่ได้รังเกียจหรือต่อว่าหนูเลย ถึงแม้ว่าหนูจะทำตัวไม่ดี
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมแม่ถึงจะไม่เข้าใจผู้หญิงด้วยกัน สมรักเองก็คิดได้แล้วนะ ถ้ายังอยากจะมีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์และมีความสุข เราต้องอยู่กันอย่างเข้าใจ และรู้จักกันและกันให้มากพอ ผมขอโทษนะครับแม่ ผมผิดเอง อ๋อ พี่ขอโทษนะ หลังจากนี้พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว พี่จะให้อิสระเธออย่างเต็มที่ แต่พี่ขออย่างเดียว มีอะไรเราจะต้องพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะ
อ้อเธอยิ้มและพยักหน้าอีกทั้งยังให้อภัยสามี เมื่อสามีของเธอรู้สึกผิดและตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ หญิงสาวก็พร้อมที่จะให้อภัย ฉันเองก็จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะจ๊ะ นับตั้งแต่วันนั้นจึงทำให้ครอบครัวมีความสุข และอยู่กันอย่างเข้าใจ ถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ทุกคนก็ต่างให้อภัยและปรับความเข้าใจกันได้นั่นเอง
นิทานจบแล้วนะคะทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานที่ทุกคนได้ฟังไปเมื่อสักครู่ สนุกไหมเอ่ย ถ้าทุกท่านชอบนิทานก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดลูกส้มด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งที่ช่องสโนน้อยเล่านิทานด้วยนะคะ แอดลูกส้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปชมคลิปต่อไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ